ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็ได้พูดจากันกับผู้สูงวัย อายุ 82 ปี ก็ทำให้มีความรู้สึก รับ กับสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเข้ามาน้อมหาชีวิต พวกเราชาวพุทธบริษัทสี ที่เรียนรู้เรื่อง ศีลสมาธิปัญญา แล้วก็พร้อมทั้ง เรียนรู้เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แต่ที่เราได้ยินได้ฟังนะเป็นสังคมผู้หลักผู้ใหญ่ณวันนี้ ก็จะเห็นความรู้สึกต่างๆ การพูด การคิดหรือการกระทำนั้น ก็มีความรู้สึกเป็นคนดี การที่เป็นคนดีนั้นก็ยังไม่ได้หมายความว่าจะได้เข้าถึงการเป็นพุทธบริษัทสี่ ในพระรัตนตรัยกัน การใช้ชีวิตนะใช้รักษาความสุขทางกายทางใจ แต่สิ่งที่เราได้เห็นกันนะครับในหมู่สังคมยุคใหม่ จะใช้สิ่งที่ปัจจัยภายนอกเป็นตัวประคับประคองชีวิตยึดมั่นถือมั่นกัน แต่ได้ยินได้ฟังผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้พูดจากันก็ปรากฏว่าการใช้ชีวิตนั้น ก็จะทำภารกิจในคุณงามความดี แล้วก็ยึดสิ่งที่เป็นคุณงามความดีนั้น เป็นของตัวตนของเรา สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ เราได้น้อมสู่การพิจารณาว่าการที่เรากระทำคุณงามความดีนั้น ซึ่งประกอบไปด้วย การทำกุศลทุกอย่าง จะเป็นเรื่องการใส่บาตรเป็นเรื่องการเจริญกุศล ถวายภัตตาหารต่างๆแก่พระคุณเจ้าก็ดี หรือการสวดมนต์หรือจะเป็นเรื่องของการสมาธิภาวนาก็ดี แต่เท่าที่เราได้น้อมได้ยินได้ฟังจากผู้หลักผู้ใหญ่ การที่ได้ดำเนินชีวิต ตั้งแนวทาง สืบทอดกันมาก็ตาม แต่สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังนั้นก็มีความปรารถนา ในสิ่งที่ต้องการจะใช้ชีวิต การที่จะพลัดพรากก็ขอให้เป็นไปด้วยความสงบ สิ่งเหล่านี้ที่เราก็ได้ยินได้ฟังก็ไม่ได้อธิบายความ นะให้กับพวกเราได้ยินได้ฟังทีเดียว แต่การที่เราปรารถนาจะให้การทำบุญทั้งหมดที่เราได้กระทำนั้น ปรารถนาจะให้เราล้มหายใจจากด้วยความสงบ สิ่งเหล่านี้เท่าที่ เราได้ยินแล้ว เหมือนกับว่าไม่ต้องการจะให้ลูกหลานนั้นเป็นภาระ ก็ขอให้ล้มหายใจจากเป็นไปด้วยความสงบ นะไม่ต้องเจ็บต้องป่วย ถึงกาลเวลาก็ตายด้วย เป็นลมประเภทนี้ สิ่งเหล่านี้แหละครับมันขึ้นกับว่าการที่เราได้เกิดมา เป็นทายาทนะพระรัตนตรัย สิ่งที่เราจะต้องน้อมเสมอว่าการที่เราจะได้เกิดมาทั้งทีนั้น จะเป็นหญิงเป็นชายในยุคหนึ่งยุคใดก็ตาม เราจะต้องสร้างความมั่นใจให้ตัวเราเองกัน การที่เราจะสร้างความมั่นใจให้ตัวเราเองนั้น เราต้องมีการ กระทำทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจ จะต้องมีการเรียนรู้เรื่องการพัฒนาใจของเรา ให้หมดไปซึ่งความวิตกความกลัว ความรู้สึก ต้องการ คำว่าเรียนรู้ในพระธรรมคำสอนนั้น เขาเรียนรู้การสั่งสมเป็นคนดีเป็นพื้นฐานเบื้องต้นของการเป็นพุทธบริษัทสี่กัน เมื่อเราเป็นคนดีนั้นเราก็จะต้องมีการกระทำด้วย นะครับสิ่งที่อยู่ภายในก็เป็นเรื่องตัวเองครอบครัวญาติพี่น้อง เอาใจใส่เป็นหูเป็นตาส่งเสริมซึ่งกันและกัน อย่างนี้เขาก็เรียกกันว่าเป็นบุญความดี ที่สามารถส่งเสริมดูแลอย่างดังกล่าวกัน แต่สิ่งที่เหนือไปกว่านี้ ก็จะเป็นการนะ ดูแลพระพุทธศาสนาก็ประกอบไปด้วยการตักบาตรการเจริญกุศลถวายทาน การเจริญไปด้วยรักษาศีล และเข้าถึงการมีสมาธิอันตั้งมั่นแล้วก็มีการเจริญสติพิจารณา สภาพธรรมในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งประกอบไปด้วย สัมมาสมาธิสัมมาสติดังกล่าว ถ้าเราได้เรียนรู้ชีวิตตามพระธรรมคำสอน เราจะเห็นว่าการที่เรายิ่งเรียนมาก ยิ่งพัฒนามากๆความกลัวและความวิตกต่างๆนั้น ก็จะคลายตัวและหายไป เมื่อเราคลายตัวและหายไปก็จะทำให้เรารู้สึกทำความดี ทำเป็นปกติ ทำ แล้วจะเห็นว่าจิตใจของเรามีสภาวะอย่างไรไปด้วย การที่ต้องน้อมหาเหตุผลในใจของตัวเราเอง ก็เป็นสิ่งที่เราต้องพิสูจน์พระธรรมคำสอน จากการน้อมเข้าหาตัวเราเองกัน เมื่อเราน้อมหาตัวเราเองกันนั้นผลที่เกิดทางใจของเรา เกิดขึ้นอย่างไรเราก็สามารถรู้จากเรามีสติ ว่าจิตใจของเรานั้นกลัวความเป็นจริง กลัวเวทนาทำให้มีผู้ที่เกี่ยวข้องกันนั้น ต้องมาดูแลต้องมารับใช้ สิ่งเหล่านี้ต้องน้อมถึงเหตุแห่งกรรม ซึ่งเราได้สั่งสมสิ่งที่เป็นคุณงามความดีมา จะมากหรือน้อยหรือเข้าถึงมีปัญญาหรือไม่ เราก็จะต้องมีการตรวจสอบกำลังใจตัวเราเองกัน ถ้าเราเห็นว่าชีวิตของเราไม่เที่ยง เรารู้ว่าเราไม่เที่ยงจริงหรือไม่ ถ้าเรารู้ว่าจิตใจของเราร่างกายของเราไม่เที่ยงเราก็จะต้องรู้คำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา ตามความเป็นจริงไปด้วย หรือเราจะรู้ว่าการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเห็นจริงประสบจริง แล้วก็รู้สิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นจริงตามเหตุการณ์ต่างๆเมื่อเราเรียนรู้ไปแล้วสิ่งที่เราได้เรียนรู้ซ้ำๆกันอย่างนี้ เราจะไม่รู้สึกทันทีว่าสิ่งที่เราได้น้อมระลึกในพระธรรมคำสอนนั้น เราก็จะต้องนำจิตใจของเราไปสู่การพิจารณาไปด้วย และเป็นผลทำให้จิตใจของเราก็มีสภาพการเปลี่ยนแปลง ถ้าใจของเรามีสภาวะแห่งการเปลี่ยนแปลง ในสิ่งที่เราเห็นว่า คลายความวิตกคลายความกลัว คลายความรู้สึกการยึดมั่นถือมั่นนั้น จะปรากฏขึ้นในจิตในใจของตัวเราเองเช่นกัน เพราะฉะนั้นการที่เราได้มีกิจกรรม ได้มาร่วมกันนะหลากหลายกิจกรรมการงานการกุศล จะเป็นเรื่องกิจกรรมงานฝ่ายเกิดบุญเกิดกุศลนั้น ก็เป็นเรื่องการสร้างทานรักษาศีลการเจริญสมาธิ แล้วก็มีสติมีปัญญา นี่เป็นสาเหตุ ของที่พวกเราจะต้องมีการกระทำหรือมีผลต่อเรา สิ่งที่เป็นทุกขเวทนานั้นจะเป็นเรื่องตาเห็นจมูกได้กินลิ้นรับรสผิวสัมผัสต่างๆเป็นสิ่งที่เราจะต้องน้อมแห่งความวิตกหรือความปฏิฆะทางใจของเรา ถ้าหากว่าเราเกิดปฏิฆะทางใจของเรานั้น เรารู้ได้ทันกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นหรือไม่ ถ้าเรามีโอกาสเรียนรู้ในพระธรรมคำสอน เราก็จะต้องมีหนทางนะครับ ของการที่ ยอมรับความเป็นจริงหรือไตรลักษณ์ก็ได้นะครับ การที่เราได้น้อมดูแล้วก็พิจารณาไปนั้น ก็หมายถึงเรามีความตั้งมั่นเมื่อเรามีความตั้งมั่นเราก็จะนำใจของเรา ให้ไปสู่การเรียนรู้ ก็จะคลี่คลายความวิตกความกลัวกับการที่มีชีวิตสูงวัย 6 70 80 90 ปีของการมีชีวิตนั้น เราก็มีประสบการณ์ในการที่จะสวดมนต์ไหว้พระ แผ่อุทิศส่วนกุศลบ้างอย่างนี้นะครับ แต่สิ่งที่เรามีความจำเป็นเนี่ยแล้วก็ให้ เป็นเขาเรียก ค่านิยมประจำชุมชนของเรานะครับ ก็จะเห็นว่า จะต้องมีการตรวจสอบพฤติกรรมของเราได้ด้วย เมื่อเราตรวจสอบพฤติกรรมของเรานั้นเราจะเห็นว่าเราจะได้อริยทรัพย์ภายใน อริยทรัพย์ภายในนี่แหละครับเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่เราได้วิ่งหรือเดินเข้ามา สู่การเรียนรู้ในพระธรรมคำสอน พระธรรมคำสอนเป็นสิ่งที่เราจะต้องได้ยินได้ฟังนะครับ จากพระคุณเจ้าท่านแสดงออกมาให้เราได้ยินได้ฟังไปแล้ว เราก็จะน้อมสู่การพิจารณาไปด้วย ไตรลักษณ์ก็ดีนะครับ ใช่ไหม นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีการกระทำ จึงจะมีความเจริญก้าวหน้าและสามารถเข้าถึงกระแสอย่างนี้ได้ นะครับถ้าเราเข้าถึงกระแสแล้วเราจะเห็นความเป็นจริงของชีวิตเรา อย่างแน่นอน นะครับแต่จะเป็นโอกาสหนึ่งโอกาสใดเนี่ยเราก็ไม่ได้รับรอง แต่ก็เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเหมือนกันนะครับ เพราะสิ่งที่เราจะต้องประคับประคองกันเนี่ยก็เป็นเรื่อง ก็เรียกเข้าถึงการแตะต้องสัมผัสถึงกัน จึงได้รู้ไงครับว่าสิ่งที่เรามีเราเป็น เราจะต้องเรียกแลกเปลี่ยนไปก็เป็นเรื่อง การประกอบสัมมาอาชีพนะครับ ก็มีเรื่องความผิดพลาดต่างๆหรือบกพร่อง กับการกระทำโดยประมาทก็ได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายชาวพุทธบริษัทสี่ ก็ต้องมีการน้อมนะครับ ถ้ามีการน้อมเนี่ยเราจะมีการเห็นสภาวะของความไม่จำเป็น ก็คือสิ่งที่เราจะต้องแก้ไข เมื่อสิ่งที่ไม่จำเป็นก็เป็นเรื่อง ต้องแก้ไขนั้น จะเห็นว่า มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องแอบสังเกตจิตใจของเรากันได้ด้วยนะครับ แต่เราไม่สังเกตจิตใจของเราเนี่ยเราก็ทำให้เปะปะไปหมดนะครับ เรื่องราวต่างๆเราก็ต้องยอมรับกัน นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราที่ดำเนินชีวิต สืบทอด กันมาเนี่ยนะครับ เราก็จะมีหลักเกณฑ์ของการที่จะยึดมั่นถือมั่นกัน ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยนะเราจะต้องยึดไว้ก่อนเสมอก่อนที่เราจะมีการประพฤติปฏิบัติกัน เราจะต้องมีการตรวจสอบตัวเองเป็นนะครับ ถ้าหากว่าเรามีสภาวะของการกระทำไปแล้ว เขาเรียกว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคืออะไรบ้าง นะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงทางใจเนี่ยนะ ก็ต้องถามผู้หลักผู้ใหญ่ท่านดูว่าท่านมีความประสงค์ที่จะมีการน้อมมาเล่าสู่กันฟังหรือไม่ นะครับแต่พอดีนะผู้หลักผู้ใหญ่ แอบสวดมนต์ภาวนาก็ทำให้สุขภาพนั้นแข็งแรง สุขภาพกายจะแข็งแรงใจก็มั่นคงนะครับ แต่เชื่อมั่นเหลือเกินมนุษย์เราก็ต้องมีชะตากรรม ร่วมกัน จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่พวกเรานั้นจะต้องมีการฝึกซ้อม ไปด้วยกัน นะครับถ้าเราไม่ฝึกซ้อมหรือเราจะฝึกซ้อม คนเดียวไม่มีใครผู้คนมาร่วมกิจกรรมแล้ว เราจะทำยังไงเราก็ต้องว่าไปตามเหตุของกำลังใจนะครับ ทุกคนนั้นก็มีอาชีพมีสายการปกครองหรือครองเรือน เราจะเห็นกันโดยง่ายนะครับว่าการครองเรือนในพระรัตนตรัยนั้น เขาจะไม่ปล่อยปละละเลยนะครับยามเช้า ก็ต้องสะอาดเรียบร้อย ยามเย็นนะหรือกลางวันก็ต้องอาบชำระร่างกายก็สวดมนต์ ทำวัดเย็นกัน นะครับก็มีสิ่งต่างๆทำให้ความรู้สึกของตัวผู้พูดเองนั้น รู้สึกกำลังใจเนี่ย ไม่เหมือนเดิม การที่เราจะใช้คำว่ากำลังใจไม่เหมือนเดิมเนี่ยมันต้องมีการสั่งสมนะครับ บุคคลอายุ 80 กว่าปี นะครับท่านจะใช้คำพูดของท่านนะครับ การที่ ต้องพักอาศัยบั้นปลายชีวิตนั้นก็จะอยู่ในบ้าน ไม่ค่อยได้เดินทางออกไปสู่นอกบ้าน ซึ่งตัวผู้พูดเองก็ได้น้อมสู่กิริยาหน้าตาไปด้วย เราต้องดูว่าหน้าตาของท่าน มีสภาวะอย่างไร นะครับมีความสุขหรือไม่ ถ้าจิตใจของท่านนั้นครบถ้วนและมีความสุขนั้น ก็แสดงว่าตัวเรานั้นเป็นบุคคลซึ่ง ต้องใช้กิจกรรมเหล่านี้ ให้มีความเจริญในหลักเกณฑ์ของพระรัตนตรัยนี้แน่นอน นะแต่ถ้าหากว่าเราประสงค์จะมีทำการไปแก้ไขนั้น เราก็มีความประสงค์ที่จะทำได้เช่นกัน นะครับด้วยเหตุต่างๆเรามาพูดจากัน ผู้ที่อายุเนี่ยนะฮะ มากมาย นะครับ 8-90 ปีเนี่ยจะพูดกล่าวขานกัน วันนี้นะว่าทำไม บุคคลนั้นบุคคลนี้ นะทำไมตัวจดจำหายไปในเมื่อสูงวัย อย่างนี้ต้องพูดถึงเรื่องชะตากรรมนะครับถูกกำหนดให้เป็นไปตามชะตากรรม นะครับไม่มีใครที่จะเลือก หาได้ นะฮะสิ่งเหล่านี้แหละครับไม่ใช่ของที่เราจะเลือกกระทำเลือกหา ให้มีให้เป็น ให้ตามความอยากของเรานะครับ การที่เราจะใช้ ความอยากตัวแรกของคุณงามความดี นั่นหมายถึงเราสั่งสมนะเราจะสกัดไปด้วย กรรมที่เป็นอกุศลมาเบียดเบียนนะสิ่งที่เราได้กระทำการกุศลกัน นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผู้สูงวัยต้องการ กำลังใจนะครับ จากลูกจากหลานจากสังคมนะฮะ ไม่ใช่หมายถึงว่าผู้สูงวัยนั้นมีทรัพย์สินมีปัจจัยสี่ สมบูรณ์แล้ว นะและเราก็ ไม่มีการพิจารณาว่า สิ่งเหล่านี้ต้องน้อมสู่ความเป็นจริงคือความอ้างว้าง ความเดียวดายความขาดแคลนกำลังใจของผู้สูงวัยนะครับ ยังไงก็ตามส่วนตัวเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะเอ่ยปากว่าสิ่งที่ต้องใช้ชีวิต อย่างเดียวดายนั้น หมายถึงกำลังใจตกเศร้าหมองนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเพียรในการที่จะประพฤติปฏิบัติพระธรรมคำสอน นะครับอยู่เป็นนิดเป็นเนืองแล้วก็มีการพิจารณาไปด้วย ถ้าเป็นอย่างนี้ ผู้พูดเองก็มีความรู้สึกขึ้นมาเหมือนกัน ว่าการที่เรายึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีนั้น ก็จะนำผลทำให้บุคคลนั้นได้รับความสำเร็จ เป็นพื้นฐานเป็นเบื้องต้นนะครับ มันก็เป็นข้อดีและข้อเสียนะการที่เรา ต้องน้อมสู่การพิจารณาเนี่ย ว่าสูงวัยเนี่ยทำไมถึงมีความวิตกเรื่องราวของชีวิต โดนแดดโดนฝนโดนลมเนี่ยก็มีความกระทบกระเทือน นะครับอ่อนไหวได้ง่ายนะฮะ เพราะสิ่งเหล่านี้ เราได้มีโอกาสนะครับมาพูดจากันจากประสบการณ์ของผู้สูงวัย อายุ 82 ปีนะครับก็ยังมีโอกาสเดินมาพบปะพูดจากัน นะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเราได้รู้ว่าการที่เรามีทานมีศีลมีสมาธิมีปัญญานั้น ก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีทางออกขึ้น ในเรื่อง ไม่ทำร้ายตนและคนอื่นด้วยนะครับ ก็เห็นสมควรกับเวลานะฮะวันหน้าก็จะมาพูดจากันใหม่นะครับ ก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ